เล่นอะไรกัน
ตรงที่สุโขทัยตอนปลายปีค่ะโอ้โห
คนเป็นล้าน
ไม่เอาลูกไม่เล่นแบบนี้สิครับ
ยูทูบชื่ออะไร
ใช่แบบอยากได้แต่
เด็กผู้หญิงไง
อืมมาลอยกระทงที่
อ้าวลุกเสียม้าเลยนะเอาปนุษเก็บ
ไม่ไม่ได้ท้อง่ายแต่ว่าเวลาเราไป
แม่กองนี่ไงดำเนินสะดวก
เก็บแล้ว
ท้อแล้ว
ขอ
บ้านเราท้อง่าย
ไม่ใช่เรา
เขาบอกว่า
ปากน้ำมีอะไร
เขาบอกว่าขอหนึ่งวันกับสาวๆแบบว่าทำ
ไปดูหิ่งห้อย
เอออัมพวา
ไปกับใครนะ
ทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
น้ำมีอะไรเที่ยวบ้าง
โห
คนปากน้ำ
ผักน้ำผักน้ำอะไรอ่ะ
แล้วไง
หรือว่าจะไปแบบพี่ปุ๊กไปอัมพวา
นี่ไงเมืองโบราณ
โอ้โห
อ้าวไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ไปซื้อผักบุ้งอ่ะ
โห
ร้อน
หนูเคยไปมาละ
ไปกันเหรอ
สมัยก่อนฮิตไอ้นี่พระนเร
แม่ใครเหรอ
กับผู้ชายหรือเปล่า ว่าซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่
นเรศวรนี่ก็ไปนะเหมือนตามรอยพระนเรศวรอยากรู้โคตรร้อนเลยแต่มันก็
เด็กๆก็ทำอะไรไม่ค่อยได้อ่ะ
พาเขาไปเรียนทำอาหาร
ทำขนม
ก็แต่แต่มันก็สวยดีนะ
ท้อง่าย
คือถ้าสมมติว่าอยากจะไป
พ่อพ่อแบบมีทำคอนเทนต์พาเด็กเข้าครัวทำอาหารหน่อยโอ้โหก็ทำหลายทีแล้วนะ
ไอ้สวนสัตว์นะก็คืออควาเรียม
ไปเพชรบูรณ์
ไกล
มีฟาร์ม
ที่โรงเรียนสอนทำอาหารเด็กเขาก็คงมี
เดี๋ยวหนู
เมนูไม่
ให้น้องส่งให้เป็นของ เอ บี ซี
เอาแบบใกล้ๆกรุงเทพก่อนนะ
เพชรบูรณ์มันต้องแบบไปค้าง
ใช่ใช่ใช่เพชร
อืมเออ
ต้องเลือกเมนูที่มันแบบไม่ไม่ซับซ้อน
เพชรบูรณ์ก็ไปไหว้พระไปอะไรอย่างเงี้ย
อยากได้ one day trip อ่ะ
ใช่ใช่เอาแบบวันวัน
แล้วบอกให้พี่ลิเดียทำขนมแล้วเราไป
อย่าไปยุ่งเลยเอาว่าตรงนั้นสามคนแล้วเรา
one day trip แบบไปง่ายๆไปเช้าเย็นกลับ
ได้สุดละมีเยอะนะเห็นมีที่เยอะ หรือว่าจะไปเอ็กกับพี่ลิเดีย
บางทีเรารู้สึกว่าเราจะพาไปไหว้พระก็กลัวจะเบื่อกันเพราะจริงๆเราก็ชอบนะไปไหว้พระ
ใช่
อ้าวทำไมเราไม่ไปทางเดียวกันล่ะลูก
อยากดูสาวๆตัว ดี เอ็น เอ ค่ะเออคือ
ใช่แต่แค่กลัวว่าถ้าลงแบบไหว้พระไหว้พระทุกเหมือนทำบุญทำบุญทุก week ทุก week อย่างเงี้ยมันกลัวเราคนดูจะแบบเอ๊ะ
ช็อกเลย
เอ๊ยยังไง
แต่ทีนี้พอไหว้พระเสร็จปุ๊บมันก็ต้องมีแบบพาไปกินอะไรอร่อยแถวนั้นเงื่อนไขเยอะมันต้องไปถามคนอื่นเหรอเอาจริงๆว่าจะทำอะไรทำอย่างเงี้ย
อ้าวเปลี่ยนเป็นป้านุชแล้วเหรอมัน heavy ใช่ไหมล่ะ
คือเขาไม่ได้จ้างอะนะ
เราเองเราก็ไม่ต้องบอกว่าที่ไหนก็ได้ ยังไงลงเหรอลูก
ก็ถามเขาไงให้เขาแบบเสนอแบบมีความ
เอายังไง
โอเค
เสนอมาแล้วก็ไม่เอาสักอย่าง
เอาไว้เป็นเป็น choice เสนอมาก่อน
My sunshine
มีคนบอกภูเก็ตค่ะภูเก็ตภูเก็ตไม่ใช่
my precious
ของกินอร่อยนครปฐมนครปฐมเจดีย์
ไม่ใช่หนึ่งวันแล้ว
ภูเก็ตอะเดี๋ยวจะไปเพราะว่าเราจะไปขึ้น เรือ
อ๋อเขาบอกว่าจริงจริงค่ะขอแบบสาวๆใน YouTube
สาม
นะพี่มาแล้วหลบก่อนเร็วเร็วถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
อ่ะตอนนี้ Star Party ขึ้นอยู่นะครับถ้าอยากส่ง
กลับตัวก็ไม่ได้
ถอยมาชนเขา
เฮ้ยน้องพี
ตอนแรกเราก็แยกกันแต่ตอนนี้ก็คือแบบ เรียบร้อย
น้องยังถอยไม่เสร็จเลยลูกค้าเผื่อน้องไหนหลัง
อ่ะโอเค จริงเหรอ ขอพ่อคำหนึ่งได้ไหมโอเคมีเริ่มมีเริ่มหงุดหงิดแล้ว
อะไรอยู่ดีมาโทษเรา อะไร
Star Party ขึ้นอยู่นะครับถ้าอยากส่งดาวให้เราก็ส่งได้นะครับตอนนี้
วะ
<laughs> เขาเขียวค่ะ ปลูกป่าชายเลนค่ะ อยากแย่งลูกกินนะ
มันสนุกนะ
เอาเขียวก็เช้าเย็นกลับนะ เพราะอยากกินจากลูก
ลูกไม่สบายจะไป
อะไรเรื่องของเธอ
ไปไหนอะไปทำอะไรอะ
Enjoy ลูก enjoy ไหนเวลาเวลาคุณครูบอกว่าให้กินได้เขาจะพูดว่าอะไรนะ สีไลออน ไม่เป็นไรพี่รอเล่นไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก enjoy อยุธยาค่ะมันคืออะไรอ่ะ
การ
ไปดูเรือรบที่สัตหีบ
แต่พอมันไปทำคอนเทนต์มันไปแค่กินข้าวแล้วกลับมันไม่ได้
ดูบัวคาเฟ่ค่ะนครปฐม
ใหญ่
เดี๋ยวขอไปดูก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไง
ฮวงจุ้ยรีสอร์ท ฮะอะไรว้าวหนูกินอะไรรีสอร์ทสระบุรี ชื่อนี้เลยเหรอฮวงจุ้ย
น้องพีแกะไม่ได้เพราะเดี๋ยวมือเลอะ
เมื่อกี้เขายังไม่กินเลย
อ่ะ บีบีมาดู
ฮะ
นี่เป็นไง
อร่อยไหมล่ะ
อร่อยไหมวะ
คนเนี้ยคนเนี้ยเขาทำได้
แต่ว่าแต่ว่าเขาเคยแพ้นี่นะ
แพ้
ถืออย่างนี้กินไปแล้วเดี๋ยวพอมันลงมาเตี้ยๆแล้วก็ค่อยแกะลูก
แพ้
หุ่นจะตัวใหญ่ขนาดนี้
อ๋อเหรอ
อะไรยังไม่เอาอะไร
กินเข้าไปเขาไข่
วิสัยอยากจะ
ไปไหนอ่ะ
วันนี้เขาไม่กินนะ
อะไร
เมื่อกี้ไม่กินเหรอ
ก็ไม่ต้องไม่อร่อยก็เอามา
น้องพี่กินหมดยังอ่ะ
อยากถ้างั้นเอาแต่ฮับมาชุบ เอาแต่
ก็เลยอยู่ด้วยกัน
ความร้อนเนี่ย
ไม่ต้องแยกแล้ว
แต่ฮับมาเอาแต่ฮับมามาชุบโรเบิร์ต
ต้องที่ฟังแบบนี้
อันยาวนี่หรอ
ป่วยทุกคนแล้วจ้ะตอนนี้
จะหาอยู่ในนี้
ก็ต้องห่อเอาไว้เข้าใจไหมครับ
เหมือนคนป่วยไหมทุกคนไม่เหมือนใช่ไหม แต่เรียบร้อย
จับโดนช็อกโกแลต
ไอทุกคน
มันก็จะเลอะมือน้องพีไปหมดเลย
แต่ก็คือไอตลอดเลยนะ
ว่ามันต้องอยู่ในตู้เย็นไง มันก็เลยต้องเข้าแบบเท่
โอเค
ไอแมนบินได้ต้องอยู่ในตู้เย็น
ใช่
อ๋อเหรอ ทำไมถึงชอบไอรอนแมนพ่อถามได้ไหม
เพราะว่าไอรอนแมนอ่ะ
รู้ไหมว่าเขาฉลาดเพราะว่าเขาเรียนเก่งนะเขาตั้งใจเรียน
โทนี่สตาร์
ใช่
เอ้ยเอ้ยเรามีเรามี เราเอาคือไข่
ไอรอนแมนเขาฉลาดด้วยนะ
โอ๊ยกินแล้วไม่พูดสิเราอะโอ้โห
จุ๊บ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  ใช่ เขาเขาฉลาดเขาก็เลยสร้างชุดไอรอนแมนได้ ถ้าเขาตั้ง มีคนถามว่า ตรง
มันแหวนเขาเป็น
พอดีเขาแพ้ เขาแพ้ยุงเลย อยู่กับพี่ทีมั้งอ่ะ คิ้วอัญญาเป็นอะไรฮะ โดนยุงกัดเนี่ย พี่ทีร้องเพลงอะไรเหรอ ร้องให้พ่อฟังหน่อยได้ไหมครับ อ่ะวันนี้ก็ยังมีคนถามเข้ามาเรื่องเสื้อนะว่าแบบจะจะได้รับเมื่อไหร่ก็ ขอโทษ
ตัวอะไรครับ พี่พีร้องเพลงใครนะ พี เจ Master นะลูกฟัง
ไม่ใช่
พี เจ
เราร้องเพลงส่งได้หลัง วันแม่หรือวันที่สิบสองสิงหาก็คือจริงๆก็คือเราเข้าใจผิดเนาะไงอะลูก
เออ
เออ
Spice Spice
ขอโทษอีกทีแล้วกันเพราะว่าเสื้อบิ๊กเนี่ยที่เราแจ้งข่าวไปว่าเราจะได้เราจะ ก็ขอโทษด้วยละกันสำหรับคนที่รอเสื้ออยู่ จริงๆมันเป็นแบบน่าจะส่งได้ประมาณวันที่สิบสองเดือนหน้าทุกคน
ใช่สองกันยากลางกลาง
ครับ โอเค ได้เช็ดให้ก่อน
ไม่
อ้าวไปไหนอะลูก
ไม่
พี่ไปแล้ว ภาพมัวมัวไหมจริงเหรออ่ะเดี๋ยวเช็ดให้ <laughs> พี่กลับมาแล้ว โอ้ วิธีทำไร
นี่ทำ
ไปแล้วเหรอเอ้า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 โอ้โอ้โอ้ แดะ
บอกว่าไม่ทำมันที
อืม
ไม่รู้เพลงอะไรอ่ะ
แต่เมื่อกี้พี่ทีร้องเพลงอะไรอยู่อะครับ
ไม่ใช่
พี่ทีกินอะไรครับ
ไม่ก็มีที
มันคืออะไรวะ
วิธีไม่ชอบเพลงอะไรเลย
จริงเหรอ ว่าไงสาวน้อย
วิธีชอบไอรอนแมนนะ
อ้าวเหรอจุ๊บขาพ่อทำไมเนี่ย พี่ฟ้ายังไม่กลับมาเลย คลิปอะไรเหรอเอ้ยอ๋อได้ Star Party แล้วได้ตอนไหนเนี่ยโอ้เอลิซา
ไอ้
เอลิซา thank you <laughs> อ่ะ เอลิซา send us one thousand three hundred star
คลิปที่เธอถอดเสื้อถ่ายรูปอะ ตอนคิดว่ามันโดนปิดกั้น
star thank you อุ๊บขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้ด้วยนะครับวันนี้เราก็ทำ Star Party สำเร็จอีกแล้ว โอ้ยน้องพี่ ไม่เป็นไรเรา เขาก็โทรไปหาบอย บอยพิษณุเขาออกเพลงไม่ใช่เขา
No one from who I am. That's my
เรา เมื่อเช้านี้ใช่ป่ะเราตอนเราขับรถออกไปเราฟังแฉใช่ป่ะ ดาด้าเขาก็
Hey, we got it. You can.
ยอดวิวแปดพัน เออ เขาว่าอันนั้นอาจจะเป็น
I can see, right?
อ้าวเขาเขาปล่อยซิงเกิลใหม่เพลงเขาชื่อเพลงยิ้มยิ้ม เขาปล่อยมาสิบวันแล้วหนูคือ Green Goblin เหรอ หลานน้องที ช่องเพลงอะไรเงี้ยอาจเป็นส่วนหนึ่งด้วย อืม พี่คือ Green Goblin เหรอ
ไม่เห็นมีพักกินบอมเลย
โอ้โอเคเป็นเพราะว่าแบบเขาลงในช่องที่แบบปกติเขาลงแต่ vlog ไง ซึ่งมันไม่ใช่เพลงอ่ะมันไม่ใช่ช่อง Green Goblin ต้องมี Pumpkin Ball เนาะ bomb ใช่ไหม bomb หรือ ball pumpkin อะไรนะ
ไม่หรอกเอาว่าดวงด้วยนะเหมือนแบบบางทีเราลงผิดเวลาผิดที่ผิดทางผิด
อืม นะ
พักกินบอมที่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 โยน ที่โยนฟักทอง
เดี๋ยวนี้ก็คือจะลงอะไรก็ต้องดูนะว่าลงในช่องไหนอะไรยังไงด้วย
แล้วระเบิดอ่ะ
โอเค I see เราโฆษณาให้บอยพิษณุนะเข้าไปดูเข้าไปดูเพลงใหม่ของเขาได้ชื่อเพลงยิ้มยิ้ม กาหัวทำไม
ค่ะ
คันครับสิเวลาพูดกับพ่อ จังหวะจังหวะชีวิต อ่ะแต่นี่ก็ถือว่าเราพูดเพราะๆสิพ่อสอนยังไงเนี่ย
แล้วเพราะตรงนี้มันเบิดมัน
เพลงเนื้อหาดีๆแหละเพลงนึงอะไรเงี้ย
สไตล์บอยพิษณุ
ใช่
นี่ดูสองคนนี้สิเขา
ผ่านเลย
มันหัก
ขี่รถเล่นกัน
อ่ะเธอเอาไปถ่ายได้ไหมอ๋อ ชื่อเพลงยิ้มยิ้ม
เนื้อหาเกี่ยวกับอะไร
บอย
ไม่รู้ฟัง
เขาก็
ถ่ายยังไงล่ะเนี่ย
เออมันมันมันหักมันเพราะว่า
โอ้ จะช่วยกันโปรโมท
เป็นแบบ Daddy to Daddy
Daddy to Daddy โอเค
มันหัก
ให้คนอื่นซ่อมได้ไหมอ่ะ
เออ
มันพันกันอยู่นิดนึงไปให้ป้าปุก ในฐานะคนรักครอบครัวเหมือนกันแล้วไปเล่นฟิตเนสที่เดียวกัน <laughs> ไปป้าปุกซ่อมได้
จะไป
ป้าปุกซ่อมได้ครับพรี
เอาดูซบมามีอุ้ยใครซบมามี
เหมือน Please say say send please to Papuk and she will fix it ใช่
ไปไหนอะคะ
ทุกคนภาพมันอาจจะมีมัวบ้างเป็นบางครั้งเพราะว่าแบบ
ทำไมอ่ะ แล้วของพ่อ
ซบๆอย่างนี้เนี่ย โอ้โห เอาแกะกันใหญ่เลย
อ่า
เอ๊ะ เอาใหม่อะไรอะ
นุ้ยก็ขยันมาก
ไม่นุ้ยเอา
ต้องคอยระวังแก้ว
เอาแล้วมันมีจะอุ้มยังไงสองคนล่ะคะ
นาน ก็ทำวันนั้นอะรอบแล้วอ่ะ
เอา
ใช่ไหมอัญญาบ๊ายบาย
ยังไงดีอะ
อัญญาลงไหม
ลงอัญญาลงปล่อยอัญญาลงก่อน
หนูเล่นหนูเล่น
ทำไม่ได้อะไรแล้วมันมีแค่กระจุกเดียวแค่นั้นแหละก็หนูก็ทำ
หนูเล่นกันผิดวิธีอ่ะลูก
หนูว่า
อุ้มไอวามั่ง
แล้วทำทะเลเทะมาบอกไม่ได้ไม่ได้
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวก็คุก
อ่ะมามามาอุ้มสองคนอุ้มสองคน ได้ไหม
บาย
ไอวาพ่อของ
บายบายใครอัญญา
รอบที่แล้ว
อุ้มสองคนได้ไหม เอ้ย
เฮ้ยไม่ตีกันไม่ตีกัน
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยหนูว่าหนูว่าทำ
อันไม่หยุ่มกัน
คนอุ้มสองคนอุ้มสองคนได้อุ้มสองคนได้ไหม
จัดการชวบเลย
อะไร
หนูยังอยู่ไหม
ไอ้นี่ไง คุณหนูยังอยู่ไหมคะ
อุ้มสองคนอุ้มสองคนเลย มา
อ่ะมานี่มาพ่ออุ้ม
น้องพีไง
ใครทำพัง
ถามทุกคนไหมว่ามีไอเดียอะไร
จบแล้ว
บอกไหมคนหนึ่ง อ๋อเขาอยากให้มามิวไออัญญามาหาหาพ่อนี่มาหาพ่อ
ทำให้มัน
เอาอะไรอ่ะ
ใครทำ
มันกลายเป็นแบบนี้
ใครทำพังน้องพี่
อัญญา มาหาพ่อ คือตอนนี้เราก็คิดอยู่ว่าเราจะถ่ายคอนเทนต์อะไรลงไหม
ใช่ มีใครแนะนำไหมคะคอนเทนต์
มีใครแนะนำบ้างไหมอัญญามาหาพ่อพ่อจะอุ้มอัญญา พ่อจะอุ้มอัญญามานี่ ได้ไหม
สบายแล้ว
อยากดูอะไรอย่างงี้นะ
อยากดูอะไร
อ่าเห็นไหม
มาหาพ่อเดี๋ยวนี้ ขี่หลังพ่อเอาไหมขี่หลังพ่อ
ทำอะไรเงี้ย
แนะนำหน่อยสิ
ที่มันกว้าง
ใช่ที่มันเหมาะกับเด็กสี่คนพ่อเอาไหมคะ
ๆกว้างๆ
เอาไหม
เขาชอบขี่หลัง
อ่ะขี่หลังพ่อมา
ได้ไหม
อ่ะอ่ะอ่ะไหม
เผื่อมีอันไหนน่าสนใจพ่อจะไปคิด
มีสถานที่ไหนในกรุงเทพเนี่ยที่น่าสนใจไป
ที่แบบแนะนำ
นะโบ
มันไม่ดีไงลูก
เอ๊ะ
ก็หนูว่า
เออสวนรถไฟก็ดีนะ
โอ้ยรอ
ใช่เพราะว่า
อันนี้เคยมีขี่จักรยานเหรอ
สวนรถไฟก็ร้อนสวนรถไฟไปทางนู้นดีกว่า
ไปสวนอะไรก็ไป
ไปทำเนี่ยรอบนู้นเนี่ย
เอ้ย ไอใส่พ่อ
โอเค ไปไหนพ่อเหรอ
ถ้าเราออกได้ก็ดีแล้วเนี่ย
<laughs> กว้าง
ลมยังไม่เคยไปเลย
หนูว่าถ้าไปสวนลุมไปสวนรถไฟดีกว่า
เออ มาวิ่งไล่จับกันดีกว่า
โอ้ไม่ไหวเหนื่อย
เห็นเห็นภาพนี้นึกถึงอแดน
ดีกว่า
พี่ฟ้าพี่ฟ้ากลับไปดูแม่ที่พม่านะคะเดี๋ยวก็กลับมาแดนเลยอะ
ตลกอะไรอ่ะ
เอาไปทางไหนไปทางไหนเห็นไหม
ไม่ใช่แต่สวนรถไฟมัน
ความคิดช่างหลากหลายเหลือเกิน
ส่วนแล้วไปฉันไปทางนครปฐม
โอ้โห
อ่ะทางนี้เหรออ้าว
สตาร์ปาร์ตี้ได้ยังอ่ะเธอได้อ๋อได้
ทางไหนทางไหนทางไหน
น่าจะได้แล้ว
ไม่แน่อ๋อแต่เรามีตัวประกันเนอะล้างล้างถ้วยอยู่นี่
ใช่ เราเอามีดจ่อคอพี่นุ้ยไว้อยู่งี้
ได้นะ
อัญญาชี้
สตาร์ปาร์ตี้
โอ้
ได้แล้วมั้ง
ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวก็กลับมาอย่าเพิ่งพูดแบบนั้น
เอาไปไหนแล้วหมามีไปแล้ว
มันไม่ดีก็หนูแหละทำให้มัน
อ้าวมันหักไงลูกก็หนูเล่นกันยังไงล่ะเนี่ย
ไม่มิกกี้นี่มัน
อะไรครับ
เขาเรียกไอ้นี่เองอ่ะ
อ้าว อุ้ย
ฮะ นี่ไงมัน
เฮ้ย
มันมันออกมา พี่บีมล้างนะแก้ว
ฮะเอาไปล้างเลย
มันตั้งแต่คราวนู้นแล้ว
อ๋อไม่คนละมีมีอีกอันหนึ่ง
เอา
โอ้ย
อ้าวเหนื่อยแล้วพ่อพ่อเหนื่อยแล้ว
มันเหนื่อยแล้ว
เอาว่าอะไร
เหนื่อยแล้วไม่ใช่อันนี้ อันที่ฉันบอกว่าฉันแก้ไม่ได้ไม่ใช่แบบนี้จ้ะ
อ๋อเหรอ
โอ้โหอะไรกันเนี่ย
ไม่ต้องหรอกหนูไม่ต้องเข็นหนูไม่ต้องเข็นพี่
ตกใจหมดเลย โอ้
ใช่อันนั้นมัน
พันกันประมาณร้อยแบบตลบอ่ะใครจะไปแก้ฉัน เบาๆเบาๆโดนขาพ่อ นั่งอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ไปไหนลูกยังไม่ถึงเวลารอแป๊บนึง
อัญญา
เห็นได้ไหม
แล้วมันจะ
ให้พ่ออุ้มได้ไหม พ่ออุ้มได้ไหมคะ
ก็บอกว่ามันจะได้
มาดูนู้น
น้องพี่ทำอะไรครับ
บีมเดี๋ยวก็หงายหลังทับอัญญาหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำแบบนี้
ไปกับพ่อไหม
Now it's time for robot.
อุ๊ยอุ๊ยเร็วเร็วเร็วพ่ออีกคันนึง
นู่นนี่ไปนู่นนี่เดี๋ยวพ่อพี่เลน
บีมเดี๋ยวหงายหลังทับอัญญา
ไม่หงายไม่หงายไม่หงาย
เธอเธอ งานงานเห็นไหมล่ะ
อัญญามาขี่กับ
เดินตามหลังไป อ่าโอเคดี
อ๋
อ่ะแล้วพี่ผลักหน่อยผลักหน่อย
มาก
น้องพีน้องพีต้อง
อ
ดูบัว
ดูบัวคาเฟ่นครปฐมสวยมาก
อ๋อดูบัวคาเฟ่
อ๋อเคยเห็น
อืม
ต้องปล่อยคนละฮุกทิ้งก่อนลูก
พี่ชายที่แสนดี
มา
อ่ะไหนมอจะไปประคองน้อง
ไปประคองน้องก่อนนะ
อัญญาจะดันหรืออัญญาจะขี่
สอนหลัง
เขาบอกเป็นดูบัวคาเฟ่
เขาปุ๊บปุ๊บดูให้เขาปุ๊บดูให้ไปประคองน้องมาเร็ว
โอ้น้องพี่
คือเจ้าของร้าน
ได้นะ รบกวน inbox มาค่ะ <laughs> พี่เอ้ย
ชอบอะไรอีกอ่ะป่านนี้น้องร่วงหมดแล้วเนี่ย เออจับน้องอีกโอเค
ลองลองเก็บไว้เป็นพิจารณา
ดียูแน่เลยอะดียูดูบัว
คนที่พิมพ์มา
โอเคจับน้อง
It's too heavy พี่ทีบอก it's too heavy ท้องฟ้าจำลอง หนูเคยหนูเคยอยากจะบอกว่าเออพี่ไปกันไหมท้องฟ้าจำไปดูดาวอะไรเงี้ยไปไป
ของฟ้าจำลองเหรอ
โอ้ยระวังระวังโอ้ยเสียวจริงๆเลย
เชิญเชิญมารีวิวให้
อ๋อใช่ใช่หนูเคยจะแนะนำคนนี้พิมพ์มาว่าท้อง มี
หนูดันสิหนูดันหลัง
มีคน มีคนบอกว่าธรรมดามันมันไม่ค่อยมีคน
อันตรายอะเหมือนมีมัน
อ๋อเหรอเหรอ
ใช่วันธรรมดาไม่ค่อยมีคนท้องฟ้าจำลองอ่ะสวนสยามค่ะ ไปนั่งอยู่ในแบบดูดาว
ฉันกลัวลูกฉันจะแบบว่าว้าวว้าว
<laughs> เพราะว่าถ้าเป็นวัน
โอเคโอเคพ่อยอมแล้วพ่อยอมแล้ว
อ๋อ เขาบอกว่าไปสวนหลวงค่ะ อ๋อไปเอ็มสเฟียร์ไป featuring กับน้องเนย
ไม่งั้นก็เขาส่วนหลวงล้อเก้า
ไม่ไปแต่ที่นี่แล้วร้อน
ใช่
เย็นๆด้วย
เอ็มสแควร์ แล้วมีคนบอกไปนครนายกด้วยนะ
พอแล้ว ลุกแล้ว
ใช่เลย สวนรถไฟค่ะดอกคอส มีคนบอกไปสวนสยามเอ่ยไปดูบัวที่นครปฐมอย่างงี้
ดูบัว
แต่ละ
มันใช่ไหม
ไปหาหมีเนยพิมพ์กันใหญ่ละอันมันเป็นดอกบัวที่เยอะๆเยอะๆพี่พิมพ์เคยเห็นไหม
โอ้ยถ้าเกิดเราไปนี่ได้หลายอันเลยนะ
<laughs> ปิกาบูเร็วปิกาบูพ่อสิเอวา
นะ
บัว
นครปฐมมาเหรอ
บัวยุบเลยนะ
ไปไหว้ไปไหว้พระปฐม
มอสมอสกำลังสวยเลย
ว้าวอุ้ย
เออใช่ โอ้ยมีหลายอันเหมือนกันนะ
มันอะไร คือค่ะเมื่อวานเลยฉัน
ไปกินไปไปสวนหลวงรอเก้าก็ได้นะเป็นที่ที่เราจีบกัน กินไอ้นี่ที่ตรง
<laughs> ไอตรง
ของกินเพียบเลยตรงหน้าวัดอ่ะ
ตรงตรงตรงเจดีใช่ตรงพระ
อ๋อเออที่มันมี มันเป็นอะไร
ไปสวนรถไฟก็
พระปฐมเจดีย์
อะไรหอยทอด
ใช่ใช่บะหมี่อะไรอร่อยสักอย่างด้วย โอ้ยอะไร
นี่ไงฟาร์มจระเข้ก็ตอนนี้จะไปฟาร์มจระเข้ ไอ้วา ไอ้วาให้พ่ออุ้มแม่
อ่ะนครปฐมก่อนเลยป่ะอันดับแรก
มันจะโวยวายทำไม
<laughs> ทำไมทำอย่างนั้นล่ะลูก
เอาแล้วหนูจะลงทำไม จระเข้
ไปดูโชว์จระเข้ไง
อ๋อมีคนบอกว่าไปหาลิก้ากับโลล่าค่ะ
อ๋อมันต้องไปอยู่
ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้เฮียบอกว่า เดี๋ยวเด็กกลัว กลัวจระเข้
ไม่ใช่เธอบอกเธอจะไปดูโชว์
ไอ้บ้ามามา
พาไปไหนไปเที่ยวไปเที่ยวอยุธยาเขาบอก
เธออยู่ในงาน
แล้วก็ให้เด็กใส่ชุดเดี๋ยวจะมีคลิป
ไปไปหามาแล้ววันศุกร์นี้ดูได้
อ๋อใช่ศุกร์นี้เดี๋ยวมีคลิป
อ๋อใช่ใช่
ศุกร์นี้ดู ไปหา
ชุดไทยถ่ายรูปเงี้ยเหรอโห
โอ
แค่คิด้ถึงแสงแดดก็
คือแล้วแหละแต่ว่ารอให้เขา settle ตัวเอง
ดูได้ ไปหามาแล้ว
อ๋อรอค่ะรอ
คือมันเป็นมันเป็นช่องที่แบบท้องง่าย
ช่วงนี้มันร้อนเลย
อะไรที่ร้อนหน่อยคือไม่เอาเนี่ยไอวาทีหลัง
อ๋อ
ไอ้ว่าพ่อเอา
ทีหลัง
ตลาดบางน้ำผึ้งมีปั่นจักรยานชมสวนช่องนี้ความอดทนน้อย
เอาพ่อ และและนี่ด้วยนะ เมื่อเมื่อสองสามวันนี้คิดอยู่ว่าเอ๊ะหรือว่าจะไปจุดที่สูง
สัตว์มากๆอ่ะน่าน่าไปแต่ถ้าสมมุติว่าเขาแบบยังไม่ได้แบบทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะหนูว่ามันก็จะไม่ไม่
รู้สึกทำไมกรุงเทพตึกมหานคร
เออ
แล้วไปดูแบบโอ้โห
เออไป
สำหรับเราอ่ะเรารู้สึกมันไม่น่าสนใจนะ คือเรา
คือถ้าลูกพี่ชอบวิทยาศาสตร์
ค่าเข้าคนละพันถอยเลย
จริงเหรอไป โตกว่านี้ใช่
ตอนนี้เขายังไม่รู้เรื่อง
เนี่ยดูบัวดูบัวไปราชบุรีไปไหว้ แล้วหนู
ไม่สู้เลยทั้งนั้น
หนูไปถามให้ไหมให้
ไม่สู้
หนูไปถามให้ไหมตึกมหานคร
แพ้ก็ไม่สู้
ตามธรรมชาติ คาเฟ่แอนด์ฟาร์มมีรถไฟนั่งรอ ไม่สนุกแต่
เด็กมันไม่ get อ่ะ
ใช่
แต่ก็โน้ตไว้นะหมายความว่า
อ่ะคิดไว้เผื่อไหว้พระพระพระปฐมเจดีย์มีฟาร์มสัตว์และกิจกรรมให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะตาม
ต้องไปไหนอยู่บ้าน
ไม่ความคิดเยอะ
ไม่ เฮ้ยถ้าเผื่อพาพาแต่
สวนแกะไก่กระต่ายสนุกมาก
หรือว่าอีกหน่อยจริงๆเราเรียนอีกหน่อยเพราะมันก็จะกลายเป็นช่องพาท่องเที่ยวไทย
สนุกแน่นอน
แต่เด็กไปก็โอเคโอ้โหนี่เราไปทีนึงต้องมีผู้ใหญ่กี่คน
พี่ก็ขึ้นไปกันก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูรอรอข้างล่าง
เป็นหมื่นเลยนะเว้ยหามาแล้วไปหามาแล้ว
ส่วนไปหาที่บ้านนั้นเดี๋ยวรอไปก่อน
มันเป็นยังไงงั้นหนูก็
พี่ก็ขึ้นไปไงเดี๋ยวหนูรอข้างล่าง
สองคนต่อสี่ ท่องเที่ยวคาเฟ่
เออดีมะท่องเที่ยวไทย
สวนผึ้งราชบุรี
อยู่บ้านทำก๋วยเตี๋ยวทุกกินสบาย
แนะนำพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์คลองห้า
อืม
ร้านไอเลิฟฟาร์มนครปฐม สนุกได้
ไอ้ไปก็เคย
มีทีเร็กด้วย
เอออันนี้ก็ได้นะไปปะ
แต่ ทั้งวันเลยวันเนี้ย
ยายอยู่ข้างบน